โอเคครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านในเกม ถูกละไมคราฟอีกแล้วอยู่ในไมคราฟไม่มาสอนใช้ mcpemaster นะฮะเราก็ไปใช้กันเลยตอนแรกเราจะมี mcpemaster เราเข้าเพจโลในชิบหายเลยเข้าเพจสโตร ผมไม่รู้นะผมจะอัปเดตได้เปล่าว่าไอ้ชื่อที่มันขึ้นมาผมทำงานก็ไม่หายไปฟังก์ชันบางมันจะไม่ทำงานเพราะว่าเครื่องผมเต็มมันเยอะเกินไป โอ้ยเย็ดเคมีเสียงดนตรีเออ just ไป เน็ตมันช้าก็ต้องเข้าใจ ไม่เป็นไรเขียนว่า mcpemaster แล้วมันก็จะขึ้นเป็นรูป pickaxe ครูก็ลงมาครูก็กดเปิดนะเอาคุณกดเปิดเสร็จแล้วคุณเข้า mcpemaster มาเลยก็จะผมมันได้อัปเดตมันก็เลยเป็นสีม่วงนะเราจะเป็นนะ โอเค ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเขาผมก็จะเรื่องนะอยากแบบว่าในคอมให้มันเบ็ดผมว่ากด toggle นะใครปล่อยมันคอเป็น วิสิบเอาเรื่องตรงกลางนะที่มันเนี่ยที่ผมปรับไปปรับมาปรับไปปรับมาเนี่ย เขาขอไปปรับเหมือนกันนะ skin ที่จะแผก็ฮัลโหลดาวกดไปที่หน้าแรกเลยคุณสามารถย้อนกลับได้ถ้าคุณกดย้อนกลับสองครั้งนะ ตรงข้างล่างสุดนะคุณกดย้อนกลับสองครั้งก็จะออกจากไมค์ค่ะก็จะออกจาก mcpemaster แล้วเดี๋ยวผมช้านะก็เข้าไปที่โลกเลยแล้วกัน โลกก็จะมีโลกเหลือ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  โลกเลยนะ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นการรีวิวสักหน่อยนะมันก็จะยังไม่มียังไม่จบเลยมันจะไม่ช้านะก็ต้องเข้าใจ ต้องไม่ต้องเข้าใจใส่ใจมันเลยนะ ถ้าจะว่าคลิปนี้ผมพูดเร็วไปช่างแม่ง อาชีพให้หัวหยุดว่าเก่าไม่ได้ โอ้ยสดีอ่ะ แกใครอยากโหลดโหลด ใครโหลดแล้วเสร็จแล้วนะต้องการใช้เราก็เข้าไปที่ toggle นะถ้าโหลดเสร็จอะไรเสร็จแล้วนะมันจะมีคำว่าดาวน์โหลดอยู่นะผมดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็จะ คุณก็สามารถกดย้อนกลับมาคุณเข้าไปที่ toggle นะ ไอ้น่ะสังเกตนะ texture ผมว่ามีเนี่ย เราเข้าไปที่ texture ก็จะมี texture ทั้งหมดที่เราใช้อยู่นะแล้วก็มันจะมีอันต่อไป skin ผมก็โหลดไม่ได้แค่หนึ่ง skin ห้าผมไม่ได้ใช้ ไอ้ค่ะมี skin ใหม่แล้วขอใจนะ แล้วก็ my mod PE ผมมีเยอะเลย ตอนแรกผมเป็นมี mod T-Rex นะผมไม่ใช้ผมก็มีใช้ mod ตัดไม้ Ender Pearl command ใช้ไม่ได้แม่งโหลดมันทำหาอะไรไม่รู้ แล้วก็ถุงเท้าเดินบน ถูกเท้าเดินบนอะไรวะเท้าเดินบนน้ำแข็งฮะเป็นถุงเท้าโซ่ ฮะก็ถ้าใครอยากเริ่มเกมแล้วก็กดตรง pumpkin ได้เลยนะโอ้โหขอปรับอันนี้ก่อนนะ ถ้าที่ปรับอะไรก็ เนี่ยเวลาที่จะปรับนะผมเข้าไปที่อะไรที่เราอยากปรับนะแล้วก็ผมจะปรับ mod PE ใช่ไหมผมมันจะปิดอยู่นะผมก็กดเปิดนะแล้วคุณก็กดย้อนกลับตรงนี้ MCP ของฉันนะกดรูป pumpkin ไว้ก็ได้แบบนี้ก็เด้งเข้ามาข้ามให้เราเลย จะปะปะตืด รอแป๊บหนึ่ง ไม่รู้ตอนนี้มันเป็นเวอร์ชันอะไรนะผมขอเปลี่ยน skin แป๊บหนึ่งนะ ถึงมันจะยังขับตามมาเนอะโอเคเปลี่ยน skin เสร็จแล้วผมขอไปที่ option นะผมจะเปลี่ยนตรงนี้มันใหญ่เกินไปผมก็ปล่อยเป็นระดับกลางนะจะเข้าไปรีวิว mod ที่ผมมีแล้วกันนะ ก็ผมก็ต้องการเข้าไปที่ mod เข้าไปที่ test นะ ไปที่ test นะผมเนี่ยผมจะมี texture ของผมอยู่ skin ก็จะเป็น skin สองชั้นนะไม่ต้องสนใจใส่ใจอะไรมันเลย หรือว่าใครที่อยากดู skin ใหม่ของผมนะผมจะเปิดให้ดูนี่เลยโอเค อ้าวชิบหาย จะเป็น skin แดงแบบนี้เป็น skin หนึ่งของผมนี่รูปลายดี ประเทศไทยลายไทยพ่อ ส่วนข้างหลังรูปอะไรวะ ส่วนข้างหลังนี่ก็จะเป็น รูปประเทศไทยนะตรงกลางผมจะเป็น skin ตรงกลางผมจะ ตรงตัวผมเนี่ยจะเป็น skin เก่าที่มันเป็น skin ไอหน้าเป็น skin ทีวีนะ อ้าว ก็ผมลบที่แผงผมลบรูปไปรูปแม่งมี2,000กว่ารูปเลยที่จะไปผมลบมาก็จะเหลือแค่ ดินอย่างเดียวที่ผมเก็บไว้แล้วก็ก้า ดินก็จะเป็นแบบนี้นะดิน ต้องสนใจใส่ใจมาเลยแล้วก็ไปดู mod PE ของเราเลย เคระดับแรกมันก็จะเป็นแบบในคอแบบนี้ใช่ไหมผมก็ ขอเปลี่ยนผู้เสกของมานะฮะก็จะปรับเป็น setting ฮะเข้าไปที่เกมฮะเป็นสร้างสรรค์นะตรงนี้ก็ปรับเวลาได้นะปรับว่าผ่าได้แล้วได้หมดทุกอย่าง ถ้าเราเสก item นะเข้าไปที่ item ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าม็อบ ช่างแม่ง เข้าไปที่ item ถูกแล้วครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอหาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมก็จะมาเริ่มตั้งแต่อันแรกนะ เข้าไปที่รูป pickaxe นะ กดรูป pickaxe ที่มันเป็นสีเขียวนะผู้เล่นนะสามารถปรับเป็นระดับ3ผมเป็นพวกนี้ระดับ3เหมือนเดิมทุกอย่าง ช่างแม่งเป็นศูนย์บินเนี่ยเราสามารถเคทีมันสามารถบินไม่ได้ด้วยดู ผมปรับบินนะก็จะบินได้เหมือนเดิม นะใครที่ไม่สนใจคลิปนี้ก็ไม่ต้องเข้านะวิ่งก็จะวิ่งเร็วมาก เข้าที่ item ครับ มัน คุณลองเลื่อนมาฮะ เนี่ยก็จะมีพวกของพวกนี้มาให้นะ นี่ก็จะมีพวกนี้โอเคใส่ของ ถ้าผมก็เป็นอมตะอยู่ใช่ไหมผมก็จะเสก ให้ผมเสกรองเท้ามา ต้องกดนะรองเท้าโซ่เท่านั้นนะ จึ๊บเสกเท้าโซ่มา อันนี้จะไม่มี Ender Pearl ให้แล้วต้องไปฆ่า Enderman เอาเองนะเสก Enderman ก็จะเสกขวานมาตัดไม้ท่านผู้ชมดูด้วยนะ ขวานเพชรแม่งเลยแล้วกัน ต้นไม้ จึ๊บ มาก็ไปต้นไม้ต้นไม้สูงๆก็ได้ต้นไม้อะไรก็ได้ ก็ไปต้นไม้นี้ผมก็ bone meal ด้วย bone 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 จึ๊บ โอเคเวลาเราจะ ตัดต้นไม้เนี่ย ผมขอเปลี่ยนระดับนะ ผมขอเปลี่ยนระดับนะตอนนี้ก็บางทีอาจจะนานหน่อยผู้เล่น เกมเข้าไปที่เกมแล้วเราอยาก setting เอาเป็นเอาชีวิตรอดนะ โอ้ย นี่ผมให้โตแบบนี้ฮะก็จะตัดท่อนล่างก็ตกลงมาหมดเลยแบบนี้ใบไม้จะไม่ตกนะฮะ เป็นหวัดหน่อยนะ แล้วก็ตรงนี้นะ Enderman ปรับระดับเป็นตัวที่ Enderman เนี่ยเราก็สามารถ ฆ่าแบบนี้เราก็จะ drop Ender Pearl นะ ดูใส่ถุงเท้าก่อน Ender Pearl นี่ก็สามารถใช้ได้มันจะมี ข้างๆเพิ่มให้ จึ๊บมาไปตรงนี้เอาชิบหาย เชี่ย อ๋อของไม่ตกอะ อ้าวมาตรงนี้ได้ไงวะ เจ็ดขี้ แล้วก็จะมีประมาณนี้แต่ถ้าว่าถุงเท้าน้ำผมก็จะทำให้ดู เข้มขอปรับ ไม่ใช่ เข้าใน mcpemaster ก่อนนะ เอาชีวิตรอดก่อน อุ้ยเหี้ยฟ้าผ่า ใครมาที่ผมเห็นบ้างอะ เฮ้ยผ่าเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย ไปเซตเกมเลยวะเนี่ย โอ้ฟ้าผ่า ปรับฟ้าผ่าดับแรงไว้ฮะ นี่ฮะ รองเท้าน้ำมาผมก็จะสอนใช้เลยเอารองเท้านี่ออกมาก่อน รองเท้าโซ่เราไม่ต้องไป enchant อะไรเลยเราก็สามารถใช้ได้เลย เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ผมก็จะวางแบบนี้วาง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  โอเค สอนใช้นะใช้ได้ในครีเอทีฟด้วยนะ บอกนะแป๊กอะ จุ๊บนี่ก็เป็นน้ำแข็ง ตรงนี้ทุบมันก็จะเป็นน้ำเหมือนเดิม แต่น้ำแข็งนะผมไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าผมไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน เราจะเดินแบบตกน้ำเลย โอเคปรับเป็น survival นะ สิวะทำไมผมไม่ใช้สูตรไม่ใช้สูตรเพราะว่า มันเข้าเกมช้า นี่ใน survival สามารถใช้ได้จริงเหมือนกันนะ นี่แต่ว่าอันนี้ก็จะลดเป็นด้วยนะ ลดว่าไม่รู้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบบ้างอะ ใครชอบ เดี๋ยวก่อน ก็สำหรับคลิปนี้นะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป หากใครที่ไม่ชอบก็ปิดคลิปนี้ดูปิดคลิปนี้ไปแล้วใครที่ชอบ skin ผมก็คอมเมนต์บอกได้ นะแต่ว่าใครอยากให้ผมสอนทำอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกนี่ผมอยากทำเองนะสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนใครชอบ ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ ลาก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย